สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นก็กำลังเสี่ยงเกิดความขัดแย้งที่บานปลายมากยิ่งขึ้นเมื่อกลุ่มฮูตีในประเทศเยเมนนั้นออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาจะโจมตีเรือบรรทุกสินค้าทุกลำที่มุ่งหน้าไปยังอิสราเอลโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติและเตือนบริษัทขนส่งระหว่างประเทศทั้งหมดไม่ให้ติดต่อกับท่าเรือของอิสราเอลที่ผ่านมานั้นกลุ่มฮูตีได้โจมตียึดเรือหลายลำที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลในทะเลแดงและช่องแคบอัลมันดับซึ่งเป็นช่องทางเดินเรือที่ใช้ขนส่งน้ำมันส่วนใหญ่ของโลกด้วยครับ นอกจากนี้บางครั้งจะมีรายงานว่ากลุ่มฮูตีนั้นได้ยิงขีปนาวุธและโดรนติดอาวุธใส่อิสราเอลด้วยกลุ่มฮูตีบอกว่าการกระทำของพวกเขาในการโจมตีเรือถือเป็นการแสดงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์โดยโฆษกของกองกำลังฮูตีนั้นกล่าวว่าจะไม่มีเรือลำใดได้แล่นไปยังท่าเรืออิสราเอลผ่านทะเลแดงและทะเลอาหรับอีกต่อไป หากว่าฉนวนกาซานั้นยังไม่ได้รับอาหารและยาตามที่ต้องการเรือทุกลำในทะเลแดงที่มุ่งหน้าไปยังท่าเรือของอิสราเอลโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติของพวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกองทัพฮูตีกลุ่มฮูตีนั้นเป็นหนึ่งในหลายกลุ่มที่เชื่อว่าได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและเดินหน้าโจมตีเป้าหมายของอิสราเอลและสหรัฐมาตลอดตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา หนึ่งในเหตุการณ์ล่าสุดก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเรือพาณิชย์3ลำถูกโจมตีในน่านน้ำสากลส่งผลให้เรือพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐเข้ามาแทรกแซงแต่ว่ากลุ่มฮูตีนั้นก็พยายามที่จะส่งโดรนเข้าโจมตีเรือของสหรัฐเช่นเดียวกันในขณะที่ทางด้านกลุ่มฮูตีประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยครับล่าสุดนั้นซาซี่ฮาเนกบีที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของรัฐบาลอิสราเอลก็ออกมาระบุบอกว่าหากประชาคมระหว่างประเทศนั้นไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับทางด้านกลุ่มฮูตีนั้นอิสราเอลก็พร้อมที่จะดำเนินการต่อต้านความพยายามของกลุ่มฮูตีที่จะขัดขวางการขนส่งในทะเลแดงเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้นได้พูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐก็คือโจไบเดนและผู้นำยุโรปเกี่ยวกับเรื่องที่กลุ่มฮูตีนั้นมุ่งเป้าโจมตีเรือบรรทุกสินค้าโดยอิสราเอลนั้นกำลังให้เวลาโลกในการจัดระเบียบเพื่อป้องกันสิ่งนี้แต่หากว่าไม่มีข้อตกลงระดับโลกเนื่องจากว่าเป็นปัญหาระดับโลกทางด้านอิสราเอลนั้นก็จะดำเนินการด้วยตัวเองเพื่อขจัดการปิดล้อมทางเรือในเวลานี้กลุ่มฮูตีในเยเมนนั้นเป็นองค์กรทางการเมืองและทางทหารของกลุ่มมุสลิมชีอะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเป็นผู้ทำสงครามกลางเมืองกับกลุ่มพันธมิตรที่ได้รับการสนับสนุนจากซาอุดีอาระเบียมาตั้งแต่ปี 2014 กิจกรรมทางทะเลของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่กลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยโจมตีอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลนั้นได้มีการดำเนินการเนี่ยครับในการตอบโต้ทางด้านกลุ่มฮามาสและก็กลายเป็นสงครามใหญ่จนตอนนี้ทำให้ฉนวนกาซานั้นเนี่ยครับพังยับและก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ในฉนวนกาซานั้นเสียชีวิตกว่า 16,000 คนไปแล้วซึ่งกลุ่มฮูตีนั้นก็บอกนะครับว่าพวกเขาจะดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าอิสราเอลนั้นจะถอนตัวออกจากฉนวนกาซาเท่านั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาระหว่างทางด้านฮูตีกับทางด้านอิสราเอลก็รอดูนะครับว่าถ้าอิสราเอลนั้นโจมตีฮูตีอาจจะทำให้สงครามในตะวันออกกลางขยายใหญ่บานปลายก็อาจจะเป็นได้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ